ว่าด้วยศีลและวัตร คำว่าพึงมีศีลและวัตรอย่างไร อธิบายว่า พระสารีบุตรเถระถามถึงความบริสุทธิ์แห่งศีลและวัตรว่า ภิกษุพึงประกอบด้วยศีลและวัตรเช่นไร คือตั้งไว้อย่างไร มีประการอย่างไร เปรียบเทียบได้กับอะไร ความบริสุทธิ์แห่งศีลและวัตรเป็นอย่างไร เป็นศีลและวัตรก็มี เป็นวัตรแต่ไม่ใช่ศีลก็มี เป็นศีลและวัตรเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสังวรในพระปาติโมกข์ สมบูรณ์ด้วยอาจาระและโคจร เห็นภัยในโทษเพียงเล็กน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ความสำรวม ความสังวร การไม่ล่วงละเมิดในสิกขาบทเหล่านั้น นี้ชื่อว่าศีล การสมาทาน ชื่อว่าวัตร ชื่อว่าศีล เพราะมีความหมายว่า สังวรชื่อว่าวัตร เพราะมีความหมายว่าสมาทาน นี้เรียกว่าศีลและวัตร เป็นวัตรแต่ไม่ใช่ศีลเป็นอย่างไร คือธุดงค์แปดข้อได้แก่ หนึ่ง อรัญญิกกังคธุดงค์ สอง ปิณฑปาติกังคธุดงค์ สาม บังสุกูลิกังคธุดงค์ สี่ เตจีวริกังคธุดงค์ ห้า สปทานาจาริกังคธุดงค์ หก คลุปัจฉาปฏิกังคธุดงค์ เจ็ด เนสัชชิกังคธุดงค์ แปด ยถาสันทติกังคธุดงค์ นี้เรียกว่าวัตรไม่ใช่ศีล แม้การสมาทานความเพียรก็เรียกว่าวัตรไม่ใช่ศีล ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นว่า เนื้อและเลือดในร่างกายจงเหือดแห้งไป จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามทีเถิด ผลใดพึงบรรลุได้ด้วยเรี่ยวแรงของบุรุษ ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษ ถ้าไม่บรรลุผลนั้นแล้วก็จักไม่หยุดความเพียร แม้การสมาทานความเพียรอย่างนี้เรียกว่าวัตรไม่ใช่ศีล ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นว่า เมื่อเรายังถอนลูกศรคือตัณหาขึ้นไม่ได้ เราจะไม่กินไม่ดื่มไม่ออกไปจากวิหาร ทั้งจะไม่เอนกายนอน การสมาทานความเพียรอย่างนี้เรียกว่าวัดไม่ใช่ศีล ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นว่า ตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะ ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ยึดมั่น ตราบนั้นเราจักไม่ทำลายบัลลังก์นี้เลย แม้การสมาทานความเพียรอย่างนี้เรียกว่าวัดไม่ใช่ศีล ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นว่า ตราบใดที่จิตของเรายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะ ทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่น ตราบนั้นเราจักไม่ลุกจากที่นั่ง ไม่ลงจากลานจงกรม ไม่ออกจากวิหาร ไม่ออกจากเรือนหลังคาด้านเดียว ไม่ออกจากปราสาท ไม่ออกจากเรือนโล้น ไม่ออกจากถ้ำ ไม่ออกจากที่หลีกเล้น ไม่ออกจากกุดีไม่ออกจากเรือนยอดไม่ออกจากป้อมไม่ออกจากโรงกลม ไม่ออกจากเรือนที่เป็นเครื่องกั้น ไม่ออกจากศาลาที่บำรุง ไม่ออกจากมณฑป ไม่ออกจากโคนไม้นี้ แม้การสมาทานความเพียรอย่างนี้เรียกว่าวัดไม่ใช่ศีล ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นว่าเราจะนำมานำมาด้วยดีบรรลุสัมผัสทำให้แจ้งซึ่งอริยธรรม เช้าวันนี้เองแม้การสมาทานความเพียรอย่างนี้ว่า วัดไม่ใช่ศีล ภิกษุประคองจิตมุ่งมั่นว่า เราจะนำมา นำมาด้วยดี บรรลุสัมผัสทำให้แจ้งซึ่งอริยธรรมในเที่ยงนี้ เย็นนี้ ก่อนภัต หลังภัตปฐมยามมัชฌิมยามปัจฉิมยาม ข้างแรมข้างขึ้น ฤดูฝนฤดูหนาว ฤดูร้อนปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย แม้การสมาทานความเพียรอย่างนี้เรียกว่าวัดไม่ใช่ศีล นี้ชื่อว่าความบริสุทธิ์แห่งศีล และวัด ภิกษุพึงเป็นผู้ประกอบด้วยความบริสุทธิ์แห่งศีลและวัดเช่นนี้ รวมความว่า พึงมีศีลและวัดอย่างไร